ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะใกล้เข้ามาแล้วกับวันสงกรานต์ของเราในเดือนนี้คุณผู้ชมฮะเดือนเมษายนนี้นะผมนะฮะเป็นเดือนที่แสนสุดจะร้อนอบอ้าวเลยนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่าร้อนเพราะอะไรโลกร้อนหรือเปล่าดีก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะแต่ที่ร้อนกว่านะครับผมนะฮะนั่นก็คืออารมณ์ของพวกเรานั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหฉุนเฉียวกันเหลือเกินนะครับผมนะคอมมงคอมเมนต์นี่ลุกเป็นไฟเลยคุณผู้ชมไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฮะเออประกาศประกาศนะครับผมนะฮะมีข่าวดีมาบอกใครนะผมนะฮะที่มีฝีมือในการวาดรูปสวยสวยเนี่ยนะครับผมนะฮะเรียนเชิญได้เลย Discord อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับน้องๆโอเคตัดเข้าเนื้อหาเลยกันละกันนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเราเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมารีวิวทางด้านของผลโมจินั่นเองนะครับผมนะฮะในฉบับของ Blox Fruits เองแล้วก็จะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับผมนะฮะไปดูทางด้านของ map อื่นๆด้วยนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้าแล้วกันนะผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลโมจิ skill หนึ่งกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะทางด้านของ Blox Fruits ของเรานะครับผมนะฮะก็จะเป็นการกำหมัดนะครับผมนะฮะแบบนี้เลยครับนี่นะครับผมนะฮะเป็นหมัดอันบักใหญ่เลยโอ้โหใหญ่กว่าตัวเองอีกโอ้โหมึงใหญ่เกินนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะทำมาแบบโอ้โหอลังการไว้ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวดู skill ที่ว่าถ้าหลังจากปล่อยเป็นแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับผมนะพร้อมไปครับนี่นะครับผมนะฮะเออเออแอนิเมชันเขาก็ทำมาดีนะครับผมนะแต่พอดีแบบเน็ตเน็ตเน็ตพี่ ping เฉยโอ้โหเน็ต ping เดี๋ยวเอาใหม่เริ่มละกันนะครับผมนะฮะโอเคพร้อมนะครับผมนะฮะไปครับนี่นะครับผมนะฮะเป็นการผลักตัวเองออกมาจากด้านหลังแล้วก็เป็นการปล่อยไปด้านหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็จะมี damage ของเขาไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะ skill ต่อมาเป็น skill สองนะครับผมนะฮะเป็น skill ในการจับศัตรูแบบอยู่กับที่อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ปุ๊บอ่าเอาเอาตุยเย่เฉยโอ้โห มึงทำออยจังวะเฮ้ยเอาตัวใหม่ดีกว่านะครับผมนะฮะไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงเลยครับผมนะโดนแค่นี้ก็ทำเป็นตุยเย่แล้วคุณผู้ชมฮะมาต่อกันนะผมนะฮะ skill สองก็จะเป็นการจับศัตรูแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะไปครับนี่เออนะครับผมนะฮะก็จะเป็นการล็อกศัตรูอยู่กับที่นั่นเองนะครับผมนะฮะเออโคตรเท่เออใช่นะผมนะฮะ skill สองมันมีอีกแบบหนึ่งดีกว่านะครับผมนะฮะเมื่อเราใช้ระหว่างที่แบบเราอยู่บนฟ้าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะเป็นการต่อยศัตรูแล้วก็เออต่อยต่อยลงแบบนี้นะครับผมนะโอ้โหโคตรเท่ได้ง่ายจังวะเฮ้ยมาต่อที่ skill สามกันบ้างนะครับผมนะฮะหรือว่า skill C ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่ที่สำคัญคือมึงปรับแล้วปรับอีกนะครับผมนะฮะตอนแรกปรับให้โหดมาเพราะมันโหดพอมันโกงนะครับผมนะฮะก็เดินมันลงโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย จี เอ็ม ขัดใจมากๆเลยนะครับน้องๆค่อนข้างที่จะถูกปรับมาเละเหมือนกันนะครับผมในทางด้านของผลโมจิของเราแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะทำมาแบบไหนเราก็เล่นแบบนั้นแหละนะครับผมนะมาดู skill C กันดีกว่านะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะเมื่อโดนศัตรูครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเป็นการควงแล้วก็ทำการทุ่มแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะแอนิเมชันอาจจะเละนิดนึงนะครับผมนะพอดีแบบเน็ตพี่ขากอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมอะจริงๆแล้วเนี่ยผมนะพี่ค่อนข้างที่จะชอบ skill C ของ Blox Fruits มากๆเลยนะครับผมนะฮะมี skill แล้วก็เอฟเฟกต์แล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะอลังการแล้วก็แบบบุ้มปั้มเลยนะครับผมนะฮะนี่ชอบมากๆเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ skill สุดท้ายของเขาเนี่ยผมนะก็จะเป็นการต่อยศัตรูนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะปุ้ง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 นะครับเอาโหยโคตรเท่เลยฮะนี่เป็นไงล่ะเอาตายตายแล้วเหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่านะครับผมนะฮะเมื่อกี้นี่ลืมใส่ฮาคิเกาะด้วยนะครับผมนะมันก็เลยออกมาแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันใหม่ละกันคุณผู้ชมฮะนี่นะครับผมนะฮะโอ้โหมีการเปลี่ยนสีได้ด้วยคุณผู้ชมฮะโอ้โหโคตรเท่เลยฮะโอ้โห เอาตายเรียบร้อยโอ้โคตรแรงคุณผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวแถมทางด้านของ skill F ให้ละกันนะครับผมนะเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้เลยนะครับผมนะอันนี้คือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับผมนะเป็นการแบบเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะโอ้โหเอาจริงคือมันปีนป่ายได้หมดเลยคุณผู้ชมฮะแบบนี้ฮะโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะฮะไม่ว่าจะลงน้ำนะครับผมนะฮะโอ้ยก็ได้อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะขึ้นบกแบบนี้ก็ก็ได้เหมือนกันโอ้โหแถมชนต้นไม้เนี่ยพังอีกเหมือนกันโอ้โหโคตรดีคุณผู้ชมฮะแหม map Blox Fruits ของเรานี่ number one number god จริงๆนะครับผมนะโอ้โหแถมลากศัตรูไปได้แบบเป็นร้อยกิโลเลยคุณผู้ชมฮะโอ้โหนึกว่ารถสิบล้ออะไรประมาณนี้คุณผู้ชมฮะนี่เป็นไงนี่โคตรเท่นี่นี่นี่โอ้โหเอาเอามันคนเดียวเลยคุณผู้ชมฮะก็มีประมาณนี้ละกันนะผมนะทางด้านของผลโมจิหรือว่าผลเอ่อโดนัทของเรานะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองให้คะแนนกันดูบ้างนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่มองว่าให้สักประมาณเก้าละกันนะครับผมนะฮะยังถือว่าไม่สวยที่สุดนะครับผมนะแต่ว่าทำมาได้ดีนะครับผมนะฮะอลังการแล้วก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะความสวยงามเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสวยอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้ผมนะก็เลยให้เก้าคะแนนละกันนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชอบผลนี้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าคุณผู้ชมจะให้คะแนนผลนี้เท่าไหร่นะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะให้คะแนนกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะพี่ให้คะแนนอยู่ที่เก้าละกันนะครับผมในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความอลังการทั้งหมดเลยนะครับผมนะรวมๆแล้วเนี่ยให้เก้าคะแนนนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมนะฮะอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะฮะไม่ได้มีเจตนาเปรียบเทียบใดๆนะครับผมนะฮะหรือว่าแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยนะผมนะฮะใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับผมนะฮะถ้าใครไม่มีจักรยานก็ก็เดินเอาก็ได้นะคุณผู้ชมฮะและความตั้งใจหนึ่งเนี่ยผมนะอยากจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูทางด้านของผลโมจิใน map อื่นๆกันบ้างนะครับผมนะฮะว่ามันมีความสวยขนาดไหนมีความต่างกันขนาดไหนนะครับผมนะฮะเออโอเคไม่รอช้าแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะล่าสุดนี้พี่ทำการสร้างแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะใครที่มีใจรักพี่ชอบพี่นะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะในอนาคตนะครับผมนะฮะมีการ live stream ผ่านแฟนเพจแน่นอนนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมพลาดโอกาสนี้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแฟนเพจ HPR ของเรานะครับผมนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคตัดภาพมาเดี๋ยวนะครับผมนะฮะเรามาอยู่ในแบบทาร่าของ Fruit Battleground นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่มีความคล้ายหรือว่ามีการอ้างอิงมาจากอนิเมะวันพีซนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งแบบนี้เขามีทางด้านของผลโมจิด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะในฉบับที่ยังไม่ตื่นด้วยนะครับผมนะฮะหรือว่าตื่นแล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่มีความคล้ายนะครับผมนะฮะทางด้านของอนิเมะเดี๋ยวมากๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเหมือนขนาดไหนแล้วมันจะสวยขนาดไหนแล้วมันจะโหดขนาดไหนไปติดตามรับชมกันเลยในกันนะครับคุณผู้ชมฮะเรามาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะมาดูซิว่าผลโมจินี้จะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะอุ้ยออกมาเป็นหมัดแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะมีโมจิหยดย้อยเหมือนกันด้วยนะฮะโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับ นี่เป็นยังไงล่ะอู้ยหน้าจอสั่นเป็นไงล่ะโคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูในมุมมองของคนที่โดนกันบ้างนะครับผมนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ โอ้โหติดไฟด้วยอะครับน้องๆมีสถานะติดไหม้ด้วยอะโหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่องครับคุณผู้ชมฮะส่วนตัวเดียวเนี่ยผมนะฮะมองว่ามันเท่มากๆเลยนะครับผมนะฮะในเรื่องของโมเดลก็ตามแต่นะครับผมนะฮะหรือว่าแอนิเมชันในการกระเด็นหรือว่ากระดอนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะค่อนข้างที่จะทำมาได้ดีเลยนะฮะโอ้โหชอบมากๆนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ skill สองกันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของกาวนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับลักษณะของกาวนั้นก็จะเป็นเส้นตรงประมาณนี้เมื่อเราเดินไปติดโอ้ยถอนขาไม่ขึ้นโอ้โหแอนิเมชันการถอนขาเหมือนจะเดินติดหล่มยังไงไม่รู้นะครับผมนะฮะมี damage เล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึงละกันนะครับผมนะฮะเผื่อใครมองไม่ชัดนะครับผู้ชมฮะ นี่ก็จะเป็นกาวนะครับผมนะฮะแล้วถอนขาไม่ขึ้นด้วยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็น skill ที่สามารถ stun ได้ดีเลยนะครับผมนะฮะเมื่อโดนศัตรูนั้นก็จะหยุดกับที่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะต่อมาเป็น skill สามนะครับผมนะฮะเขาบอกว่ามันจะเป็นการต่อยศัตรูขึ้นไปบนฟ้าด้วยนะครับผมนะแล้วก็ต่อยลงมาเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับแทนพร้อม นี่ครับผมนะเป็นหมัดโมจิแล้วก็ต่อยแบบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวนะฮะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะในบรรดา skill ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ชอบ skill นี้สุดแล้วคือแบบเฮ้ยมันอลังการเวอร์คุณผู้ชมฮะแถมแบบมีแอนิเมชันแอนิเมชันแบบอืมน่ากลัวซาดนะครับผมนะฮะเดี๋ยวรออีกรอบนึงละกันนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยคุณผู้ชมฮะแทนเอาอีกรอบทีนี้เออพร้อมไปครับ นี่นี่นี่ดูดูนี่นี่ครับโอ้โหปิ้วโอ้โห เละเป็นโจ๊กครับคุณผู้ชมฮะเฮ้ยโคตรสวยโคตรเท่ฮะโอ้โหประทับใจมากๆเลยนะครับผมแต่สำหรับผลโมจิอันนี้นะครับผมนะฮะโอ้โห โคตรเท่เลยคุณผู้ชมมาต่อกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ skill ถัดมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของโดนัทหนามนั่นเองนะครับผมนะฮะจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ นี่นะผมนะฮะโอ้โหเป็นโดนัทแบบหมุนๆๆแบบโอ้โหมีหนามมีหนามวิ่งไล่ฮัลโหลช่วยกันด้วยฮัลโหล โอ้โห โดนหนามแบบทิ่มตูดอะไรประมาณนี้เอ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ แถช่วยพี่ด้วย นี่โอ้โหหมัดเดียวจอดเลย เอามันให้ตายเอามันให้ตาย นี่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 แล้วก็ทิ้งลงมา เกือบไปแล้วนะครับผมแม่มันโหดร้ายจริงๆเลยนะครับผมนะฮะโลกใบนี้โอเคต่อไปเดี๋ยวผมนะฮะเป็น skill ที่เอาจริงเหมือนทางด้านของ Blox Fruits เรามากๆเลยนะครับผมนะฮะหรือว่าเหมือนทางด้านของต้นฉบับเลยก็คือทางด้านของหมัดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะที่มันมารุมต่อยศัตรูอะไรประมาณนี้เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเหมือนแล้วมันจะแตกต่างขนาดไหนนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยครับแทนมาพร้อม โอ้โหดูดิโอ้โหโคตรเท่เอากูตายแน่มึงโอ้โหดูฮะโอ้โหโอ้โหเอาจริงคือคือนานไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมนะฮะหายใจหายคอไม่ทันเลยคุณผู้ชมโอ้โหเกินนี่ครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill สุดท้ายกันดีกว่านะครับผมนะฮะว่าผลโมจินี้จะเป็นยังไงนะครับ map ไหนนะครับผมนะฮะที่ไม่มี skill เนี้ยค่อนข้างที่จะเชยมากๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับอาแทนมาพร้อม นี่เป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็เป็นการแบบกวาดกวาดแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ทุ่มแบบนี้โอ้โห เอาเอาสกู bug เลยเอา bug ตกแบบเลยเหรอโอเคเมื่อกี้เกิดการ bug นะครับผมนะฮะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งหลังกันนะครับผมนะฮะมาพร้อมครับผมนะฮะแทนมาครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่โอ้ยเอาปะตะปะตะเฮ้ยโอ้ ลอยละลิ้วเลยคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วเนี่ย skill นี้ค่อนข้างที่จะอลังการนะครับผมนะฮะแต่พี่มองว่าเฮ้ยเสียงมันหายไปช่วงหนึ่งนะครับผมนะโอเคส่วนตัวขอให้คะแนนเลยละกันนะครับผมนะพี่มองว่า map นี้เนี่ยพี่ให้ประมาณเก้าละกันนะครับผมนะฮะประมาณแปดแล้วก็เก้าละกันประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่รีวิว map อะไรหรือว่าผลอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะโอเคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
So you're still thinking.